เข้าคุณมาก่อน
กูไม่เคยใครเจอใครโสโครกพวกมึงเลยเด่นน่ะ
วาจาบาดใจเหลือเกินขอจีบเป็นเพลงอินเดียได้หรือไม่
ได้
ร้องคนละท่อน
ได้สิ
เฮ อาลีกึกชุปเล
แก
อาลีขอชาชุปเล อิลานันมาติ อิลีนิกินิเฮ อิลานิเกเฮ เฮ นี่มึงตีแขกหรือตีสิงโตหัวมาใส่อย่างเดียวเลย
ไอตอนคนนี้มันน่าสตี
ดี
ไอตอนคนนี้มันน่าสตี
จ้าผมมา
ไอตอนน่าสตีไอตอนน่าสตีไอตอนน่าสตี
โอ้โหขยี้
มันน่าสตีน่าเหมือนตี
เด็ด
น ไอเวนนี่มันน่ามึงตีนมันเหมือนตีน
เด็ดเด็ด เด็ด เด็ดเด็ดมึงด่ากูให้เด็กดูทำไมเนี่ย เยาวชนของชาติมึงด่ากูหน้าส้นตีนทำไมอ่ะ
กู ใครเขาด่ามึงอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งเด็กดูเยอะ
มึงไง กระเด็กกูเยอะมึงด่ากูทำไมอ่ะ
กูไม่ได้ด่ามึง
มึงพูดหน้าส้นตีนเมื่อกี้เนี่ย
อย่ามาตลก นะจ๊ะ
เมื่อกี้ได้ยินชัดๆเลยนะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ถ้าเกิดว่ามันเยอะงั้นพี่ให้ผมมาเป็นถุงก็ได้นะ ขอบคุณมากครับ
มันอีลุงตุงนางกันหมดแล้วนั่นน่ะ
ระยงระยางเป็นกระสือเลยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับอะไรพี่โอ้ขอบคุณมากครับ
ไหนมันจะพันกันไหนมือจะสั่นอีกโอ้
ก็หมดเลยก็เนี่ยแหละ
โอ้ย
มัน
ผมมีไพ่ยูโรด้วยอ๋อ
โอ้โอ้โอ้ แทงเก๋ว
พี่ไม่ต้องตื่นเต้นมาฉีดยาแล้ว แม่ใหม่สีฟ้า
แม่ไม่สีฟ้า
มีของแม่ไหมด้วย
ฝากให้ใคร
เอางี้แล้วกันพี่เดี๋ยวผมไปกองกันอยู่หลังโรงแล้วก็แบ่งกันกินแล้วกัน ใครอยากกินแล้วกิน
โอเคไม่ต้องแยกก็ได้ค่ะมาเอามาเลยเดี๋ยวไปแยกกันเองได้โอเค
ใช่ใช่ใช่ครับผม
มันพันกันอีหลุงตุงหนังหมดแล้วนั่น
ใช่ใช่ใช่ มันพัน
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแยกเองก็ได้มา
โอ้
นั่นเนี่ยโอเคครับขอบคุณครับ
เอาอันนี้กันขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ทำไมกูได้แต่ขนมวะดำดง ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเพราะว่าเดี๋ยว
นี่แหละ
ในน้ำด่า
เรียก
กูไม่ได้
เป็นไร
เพื่อนกูน่ะเพื่อนกูน่ะ
เอามือรีบไปให้เลยเดี๋ยวของขาดแล้วน้ำตาลไม่เข้าสู่ กระแสเลือด
แล้ววันนี้น้ำตาลตกด้วย
โอ้โห แล้วดูไซส์แต่ละคนดิ
มึงดูเพื่อนกูแต่ละคนอ้วนตุ๊เลยนะ อ้วนอะไรแต่อ้ายอะไรล่ะคุณหน่องคนโสด
แน่
นี่ใครอย่าว่านะนี่มังเปรี้ยวกู
ทำไมถึงชื่อมังเปรี้ยวอ่ะ
อ้าว
ลิเกเขามี
เขาชื่อมังเปรี้ยวชื่อในวงการลิเกมึงไม่รู้นะ
อ๋อเหรอมังเปรี้ยวเหรอ แล้วมึงด่ากูทำไมเมื่อกี้เนี่ย
กูไม่ได้ด่ามึงอย่าทะลึ่ง
มึงด่ากูหน้าส้นตีน
แต่กู